ยินดีต้อนรับเข้าสู่ BL เล่าขานตำนานผี เรื่องเล่าที่ไม่ได้มีไว้แค่ฟัง แต่มีไว้ให้ระวัง เพราะตำนาน บางครั้งก็ยังมีชีวิตอยู่ในความมืด
เรื่อง ช้างซ่อมรถยนต์
ค่ำวันหนึ่ง ตอดกับเพื่อนอีก3คน คือน้ำ เข้มและนา ตัดสินใจเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัด เพื่อตั้งใจจะขึ้นไปยังภูเขาแห่งหนึ่ง ที่มีชื่อเสียงเรื่องวิวสวย แต่ใครๆ ก็เล่ากันว่าเป็นภูเขาที่เฮี้ยน เพราะเคยเกิดอุบัติเหตุรถทับช้างตายหลายปีมาแล้ว พวกเขาขับรถขึ้นไปยังภูเขา บรรยากาศเริ่มมืดลงเรื่อยๆ หมอกหนาปกคลุมทางขึ้นเขาอย่างรวดเร็ว เสียงรถยนต์เริ่มมีปัญหา พวกเขาต้องจอดข้างทาง เพราะรถเกิดอาการเสียกลางทาง น้ำพูดเบาๆ นี่เราควรหาที่ซ่อมรถแถวนี้ไหม ตอดพยักหน้า ดูเหมือนจะไม่มีหมู่บ้านใกล้ๆเลย ถ้าเป็นแบบนี้อาจต้องลงเขาไปหาช่างแล้ว ทันใดนั้น เสียงลมและใบไม้กระซิบ เหมือนมีใครกำลังอยู่รอบๆ พวกเขามองไปรอบๆ แล้วพบร่างใหญ่เงาๆของช้างตัวหนึ่ง ยืนอยู่ใกล้รถอย่างน่าประหลาด นาอุทาน นั่นช้างจริงหรือเปล่า เข็มกลัวแต่ก็อยากรู้ แต่ช้างตัวนี้มันอยู่ตรงนี้ทำไม ช้างตัวนั้นเหมือนมีอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมัน พวกเขาไม่ได้เห็นมันขยับปกติ มันยืนเฉยๆ หันมองรถของพวกเขาด้วยดวงตาที่เปล่งประกายแปลกๆ ตอดคิดในใจว่า พวกเขาอาจต้องขอความช่วยเหลือจากช้างตัวนั้น เพราะดูเหมือนจะรู้ทางเส้นทาง และมีพลังบางอย่างที่ช่วยได้ ช้างตัวนั้นเคลื่อนเข้ามาใกล้รถโดยไม่ทำร้ายใคร แต่มือใหญ่ของมันจับฝากระโปรงรถอย่างเบามือ แล้วเหมือนจะซ่อมเครื่องยนต์ให้ หนามตะลึง นี่ช้างมันซ่อมรถได้จริงๆหรือ ตอดพูดเบาๆ อย่าแตะมันเอง ให้มันทำไป ดูเหมือนมันรู้ว่าทำอะไร เพียงไม่กี่นาที เครื่องยนต์ก็เริ่มติด รถพร้อมขับต่อได้ ช้างตัวนั้นยืนมองพวกเขาอยู่ไม่ไกล พวกเขารู้สึกถึงความสงบประหลาด แต่ก็สัมผัสได้ถึงความเศร้าในดวงตาของมัน ตอดหันไปเห็นภาพสะท้อนแปลกๆบนฝากระโปรงรถ เป็นภาพช้างตัวนั้นถูกทับด้วยรถยนต์เก่าที่ชำรุด ภาพช้าคล้ายเล่าถึงเหตุการณ์ในอดีตที่มันตายที่ภูเขาแห่งนี้ เข็มสั่นเล็กน้อย นี่มันตายแล้วหรือ นาเงียบไม่กล้าเอ่ยคำพูด แต่ทุกคนรู้สึกถึงความเศร้าและความโกรธในสายตาของช้าง น้ำถามเสียงเบา เราควรทำอะไรไหม ตอดตอบ เราแค่ช่วยให้มันสงบ เราไม่ควรกลัว แค่เคารพมัน พวกเขายืนมองช้างอยู่เงียบๆ ช้างค่อยๆหันหลัง เดินขึ้นไปบนเส้นทางที่ภูเขาล้อมรอบ และหายไปในหมอกหนา ราวกับวิญญาณที่ถูกปล่อยไปสู่สวรรค์
พวกตอด น้ำ เข็ม และนา ขับรถลงจากภูเขา ในคืนที่หมอกยังหนา แม้รถจะซ่อมเรียบร้อยแล้ว แต่บรรยากาศรอบตัวกลับเต็มไปด้วยความเงียบ และความรู้สึกแปลกประหลาด น้ำพูดเบาๆ รู้สึกเหมือนมีใครตามเราอยู่ข้างหลังหรือเปล่า เข็มมองกระจกหลัง แล้วสะดุ้งเบาๆ เพราะเห็นเงาใหญ่สะท้อนอยู่ในหมอก แต่พอเพ่งดูก็ไม่พบอะไร ตอดพยายามขับรถต่อ แต่จังหวะหนึ่ง รถก็สะดุดเหมือนใครกดเบรกเบาๆ ทั้งที่ไม่มีใครอยู่ข้างหลัง นาใจสั่น นี่มันเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้น เสียงกึกก้องดังมาจากป่าข้างทาง เสียงคล้ายช้างร้องครวญคราง ทำให้ทั้งสี่คนเกือบจะหยุดหายใจ น้ำพึมพำ ช้างมันตามเราอยู่หรือเปล่า ตอดส่ายหน้า ไม่ อาจเป็นแค่ความทรงจำของมันที่ยังติดอยู่บนภูเขา เราอย่ากลัว แค่ขับรถอย่างปลอดภัย แต่ทันใดนั้นเอง เสียงดัง ตั้ง จากใต้ท้องรถทำให้รถกระตุกเล็กน้อย พวกเขาหยุดกลางทาง ตอดลงไปดูใต้ท้องรถ เข็มร้อง มีรอยเท้า ใหญ่ มาก ตอดมองแล้วสตัน รอยเท้านั้นไม่ใช่รอยเท้าคน เป็นรอยเท้าช้าง แต่ก็ไม่มีช้างตัวไหนอยู่รอบๆ นากอดตัวเองแน่น เราควรไปแจ้งใครไหม ตอดร้อง ไม่ เราแค่ต้องรอดคืนนี้ แล้วไปให้พ้นจากภูเขานี้ให้ได้ พวกเขาออกเดินทางต่อไปด้วยความระมัดระวัง เสียงลมหวิวเหมือนมีใครเดินตามรถตลอดเส้นทาง บางครั้งเห็นเงาใหญ่ข้างทาง แต่พอขับเข้าไปใกล้ เงานั้นก็หายไปทันที ความสยองค่อยๆก่อตัวขึ้น ทั้งสี่คนเริ่มเข้าใจว่า ช้างตัวนั้นไม่ได้ตายไปจริงๆ วิญญาณมันยังอยู่ เฝ้าภูเขา และคอยสอดส่องผู้ที่ขึ้นมา หลังจากพวกตอด น้ำ เข็ม และนา ขับรถลงจากภูเขาไปได้สักพัก บรรยากาศรอบๆ ยิ่งเงียบสงัด หมอกหนาปกคลุมถนนจนแทบไม่เห็นทางข้างหน้า น้ำเริ่มรู้สึกไม่สบายใจ ทำไมเราเหมือนไม่ได้อยู่คนเดียวเลยนะ เข็มพยักหน้า ใช่ บางทีฉันก็เห็นเงาใหญ่ๆข้างทาง แต่พอหันไปมันก็หายไป ตอดพยายามตั้งสติ ใจเย็นๆ เราอยู่บนถนน ต้องค่อยๆขับไปอย่างปลอดภัย แต่ทันใดนั้น เสียงดัง ตุบ ตุบ ดังมาจากหลังรถ เหมือนมีน้ำหนักใหญ่เคลื่อนตามมา พวกเขาสะดุ้งทั้งหมด นาเงยหน้ามองกระจกหลัง ช้าง มันตามจริงๆด้วย น้ำพยายามกลั้นใจ เราจะทำยังไงดี ตอดพูดเสียงหลักนั่น ไม่ต้องถอย ไม่ต้องกลัว แค่เราขับไปช้าๆ และไม่พยายามมองตรงๆ ให้มันตามเราได้ เฉพาะที่มันอยากเห็น ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าใหญ่ๆ เหมือนช้างก้าวเข้ามาใกล้รถมากขึ้น จนบางครั้งรถสั่นเล็กๆ ราวกับมีใครกระแทกตัวรถเบาๆ เข็มสะดุ้ง เราต้องหยุดรถไหม ตอดส่ายหัว ไม่ หยุดจะยิ่งเสี่ยง ให้มันเดินตามไปจนกว่าจะพ้นเขา ระหว่างทาง หมอกเริ่มบางลง เงาของช้างใหญ่ ค่อยๆเลือนหายไป พวกเขาเริ่มมองเห็นแสงไฟจากหมู่บ้านด้านล่าง น้ำถอนหายใจ ยังดีนะ เหมือนมันยอมปล่อยเราแล้ว นาเล่าเสียงสั่น ฉันไม่คิดว่าจะเจอผีช้างแบบนี้จริงๆ ตอดมองไปที่ถนนอย่างนิ่ง ผีช้าง มันอาจไม่ใช่ผีร้าย มันแค่ เฝ้าภูเขา และเตือนเราให้เคารพชีวิตของมันและภูเขานี้ ทุกคนเงียบไปสักพัก รถเริ่มลงถึงถนนหลัก และบรรยากาศก็กลับมาเป็นปกติ พวกเขารู้สึกโล่งใจ แต่ก็ยังคงสะท้อนใจถึงเหตุการณ์เมื่อคืน
หลังจากกลับจากภูเขา พวกตอด น้ำ เข็ม และนา กลับมาถึงบ้าน แต่ละคนก็แยกย้ายไปพักผ่อน แต่ความรู้สึกประหลาดประหลาดไม่ได้จบลงง่ายๆ เข็มนั่งอยู่หน้าบ้าน เปิดไฟอ่านหนังสืออยู่ดีๆ ก็เห็นเงาใหญ่ของช้างสะท้อนบนผนังบ้าน เข็มตะลึง นี่มัน จริงๆ หรือแค่ความคิดฉัน น้ำซึ่งกำลังอาบน้ำก็ได้ยินเสียง ตุบ ตุบ เหมือนมีน้ำหนักใหญ่ๆ เดินผ่านพื้นห้องน้ำทำให้เธอกรีดร้อง ตอดโทรหาทุกคน เธอเห็นอะไรบ้างเมื่อคืน ฉันก็ยังเห็นเงาใหญ่ในสวนหลังบ้านตอนดึกๆ นาเล่าเสียงสั่น ใช่ ฉันฝันเห็นช้างตัวนั้น มันยืนอยู่ข้างเตียงฉัน และมองฉันด้วยตาเศร้าๆ ตอดพยายามอธิบาย เราอาจเจอวิญญาณช้างตัวนั้น มันยังคงตามเรา เพราะมันรู้ว่าเราเคยขึ้นไปบนภูเขาที่มันตาย แต่ฉันคิดว่ามันไม่ได้อยากทำร้ายเรา มันแค่ต้องการให้เรารู้จักเคารพ หลังจากนั้นหลายคืน พวกเขาเริ่มได้ยินเสียงฝีเท้าช้างเบาๆในสวน เสียงใบไม้ถูกเหยียบ และบางครั้งเห็นเงาใหญ่ผ่านหน้าต่าง แต่ไม่เคยมีใครได้รับอันตราย นามเริ่มบอกกับทุกคน ฉันคิดว่ามันสื่อสารกับเรา มันอยากให้เรารู้ว่าภูเขานั้นมีชีวิตอยู่ในความทรงจำของมัน นาเสริม ใช่ เราต้องระวังและเคารพมัน ทุกครั้งที่เราไปภูเขา เราต้องจดจำมัน เข็มพยักหน้า บางที มันอาจเป็นช้างผู้พิทักษ์ภูเขา ไม่ใช่ผีร้าย ตอดเงียบสักพัก ก่อนพูดว่า ถ้าอย่างนั้น เราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับความทรงจำของมัน และไม่ล่วงละเมิดสิ่งที่มันรัก
แม้พวกเขาจะกลับบ้านแล้ว แต่เงาผีช้างยังคงติดตามอยู่ในความฝัน และบางครั้งก็โผล่มาให้เห็นกลางคืน ทำให้ทั้งสี่คนเรียนรู้ที่จะเคารพและระมัดระวังชีวิตรอบตัวมากขึ้น หลายสัปดาห์หลังจากเหตุการณ์บนภูเขา พวกตอด น้ำ เข็ม และนา เริ่มพบว่าช้างผีไม่ได้หายไปจริงๆ มันเริ่มส่งสัญญาณเตือนแบบชัดเจนมากขึ้น วันหนึ่ง ขณะที่พวกเขาขับรถไปเที่ยวต่างจังหวัดอีกครั้ง เส้นทางผ่านป่าชื้นและมีหมอกหนา เข็มสังเกตเห็นว่า รอยเท้าช้างปรากฏบนถนนลูกรัง ทั้งๆที่ไม่มีช้างตัวจริงอยู่ใกล้ๆ เข็มสะดุ้ง พวกเธอเห็นรอยเท้านี้ไหม มันเหมือนเมื่อครั้งก่อนเลย น้ำมองไปรอบๆแล้วพูดเสียงเบา ฉันรู้สึกว่ามันกำลังเตือนอะไรบางอย่าง ตอดพยักหน้า ช้างตัวนั้นอาจรู้ว่าเรากำลังจะเจออันตราย เราต้องระวังให้มาก ไม่นานหลังจากนั้น รถของพวกเขาก็เริ่มสั่น และมีเสียง ตุบ ตุบ เหมือนมีอะไรใหญ่ๆ กระแทกพื้นใกล้ๆ นารีบพูด หยุดรถเถอะ มันกำลังเตือนเรา พวกเขาหยุดรถทันที และเมื่อมองไปข้างหน้า เห็นว่าถนนลื่นและมีหินขนาดใหญ่ตกอยู่กลางทาง ถ้าไม่หยุดรถคงชนหินจนเกิดอุบัติเหตุ ตอดถอนหายใจ นั่นไง ช้างผีกำลังปกป้องเราอยู่ มันเตือนก่อนที่เราจะเจ็บตัว นาพยักหน้า ฉันเริ่มเข้าใจแล้ว มันไม่ใช่ผีร้าย แต่เป็นผู้พิทักษ์ หลังจากเหตุการณ์นั้น พวกเขาตัดสินใจให้ความเคารพช้างผี โดยตั้งจิตระลึกถึงมันทุกครั้งที่ผ่านภูเขา และไม่ล่วงละเมิดธรรมชาติรอบตัว แต่กลางคืน บางครั้งพวกเขายังได้ยินเสียงฝีเท้าใหญ่ๆ บนหลังคาบ้าน หรือในสวนหลังบ้าน และเห็นเงาใหญ่ผ่านหน้าต่างบ้าง ทำให้พวกเขารู้ว่า ช้างผียังคงอยู่ใกล้ๆ เพื่อคอยเฝ้าและเตือนภัย ตอดพูดเบาๆกับเพื่อนๆ เราต้องเคารพมัน และเรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกับมันให้ได้ เข็มพยักหน้า ใช่ และไม่ลืมบทเรียนที่มันสอนเรา
คืนหนึ่ง หลังจากหลายสัปดาห์ที่พวกตอด น้ำ เข็มและนา กลับจากภูเขา พวกเขาได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนบ้าน ว่ามีเด็กหลงป่าใกล้หมู่บ้านที่พวกเขาอยู่
ตอดรีบขับรถไปยังจุดที่ได้รับแจ้ง ระหว่างทาง หมอกหนาเหมือนครั้งก่อน และถนนลื่น พวกเขาต้องขับด้วยความระมัดระวัง น้ำมองไปรอบๆแล้วตกใจ เธอเห็นไหม เงาใหญ่ๆข้างทาง เข็มพยักหน้า ช้างผี มันอยู่ตรงนั้นอีกแล้ว ทันใดนั้น รถของพวกเขาสะดุ้ง เพราะทางโค้งด้านหน้าเต็มไปด้วยก้อนหินขนาดใหญ่ ถ้าไม่เบรกทัน รถคงพลิกคว่ำ ตอดถอนหายใจ ขอบคุณ ช้างผีเตือนเราอีกครั้ง พวกเขาหยุดรถ และพากันเดินไปตามเส้นทางเข้าไปในป่า ระหว่างกำลังหาเด็ก น้ำเห็นเงาใหญ่สะท้อนในหมอก นั่นมัน ช้าง เธอกรีดเสียงเบา ช้างผีตัวนั้นเคลื่อนตัวช้าๆ แต่มั่นคง นำทางพวกเขาไปยังจุดที่เด็กหลงอยู่ เด็กคนนั้นสั่นด้วยความกลัว แต่เมื่อพวกเขาเข้าไปใกล้ ช้างผีหยุดยืนอยู่ข้างหลัง มันไม่ทำร้ายใคร แค่เฝ้ามอง นาเอ่ยเสียงเบา ฉันคิดว่ามันอยากให้เราเห็นทาง มันคอยช่วยเรานำทาง เข็มพยักหน้า ใช่ มันเป็นผู้พิทักษ์จริงๆ หลังจากพาเด็กกลับบ้านอย่างปลอดภัย พวกตอดสังเกตว่า ช้างผีค่อยๆหายไปในหมอก เหมือนรางวัลของมัน คือการช่วยชีวิตคนไม่ให้เจ็บตัว นามพึมพำเบาๆ ฉันไม่เคยคิดเลย ช้างผีจะกลายเป็นเพื่อนเรา ตอดพยักหน้า มันสอนเราว่า บางครั้งสิ่งที่เรากลัว อาจกลายเป็นผู้ช่วยชีวิตเราได้ ถ้าเราเคารพและเข้าใจมัน ตลอดคืน พวกเขาเฝ้าดูหมอก เงาของช้างผียังปรากฏให้เห็นเป็นครั้งคราว เป็นสัญลักษณ์เตือนใจให้พวกเขาเคารพธรรมชาติ และสิ่งมีชีวิตรอบตัว หลังจากเหตุการณ์ช่วยเด็กหลงป่า พวกตอด น้ำ เข็ม และนา เริ่มสนใจเรื่องราวของภูเขา และช้างผีตัวนั้นมากขึ้น เข็มพูดกับทุกคน ฉันลองถามคนแก่ในหมู่บ้าน เขาว่ามีใครเคยเห็นช้างแบบนี้บ้าง น้ำเสริม แล้วเขาว่าไง
ตอดบอก เขาเล่าว่า หลายสิบปีก่อน มีช้างตัวใหญ่ของหมู่บ้าน เคยช่วยคนงานที่ขึ้นเขา พอเกิดอุบัติเหตุรถชน มันเสียชีวิตบนภูเขา แต่ชาวบ้านเชื่อว่า วิญญาณมันยังอยู่เพื่อคอยเฝ้าและเตือนภัยทุกคนที่ขึ้นภูเขา นานเล่าเสียงสั่น นั่นหมายความว่า ทุกครั้งที่เราขึ้นภูเขา ช้างผีตัวนั้นตามเราไป เพราะต้องการคุ้มครองเรา ตอดพยักหน้า ใช่ และมันไม่ได้ทำร้ายใคร มันแค่เฝ้าและสอนบทเรียนให้เราเรียนรู้ความเคารพต่อชีวิตและธรรมชาติ วันต่อมา พวกเขาตัดสินใจกลับไปที่ภูเขาอีกครั้ง เพื่อวางดอกไม้และผลไม้ เป็นการรำลึกถึงช้างผี เมื่อพวกเขาวางสิ่งของลง ช้างผีตัวนั้นปรากฏในหมอกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ มันสงบเงยหน้ามองพวกเขาเป็นเวลานานเหมือนขอบคุณ นามพึมพำ ฉันคิดว่ามันยอมรับเราแล้ว มันสอนให้เราเรียนรู้และเคารพชีวิตของมัน และภูเขา เข็มพยักหน้า น้ำตาคลอเบาๆ เราจะไม่ลืมบทเรียนนี้ ตลอดไป ตอดมองไปที่ภูเขาในยามเย็น เงาของช้างผีค่อยๆเลือนหายไปในหมอก แต่ความรู้สึกอบอุ่นและสยองผสมกัน ยังคงอยู่ในใจพวกเขาทำให้ทุกครั้งที่ผ่านภูเขา พวกเขาจะขับรถด้วยความระมัดระวัง เคารพสิ่งมีชีวิต และจดจำช้างผีผู้พิทักษ์ตลอดไป
เวลาผ่านไปหลายเดือน หลังจากเหตุการณ์บนภูเขา พวกตอด น้ำ เข็ม และนา กลับมาใช้ชีวิตปกติ แต่ทุกครั้งที่ขับรถผ่านภูเขา หรือเข้าไปในป่า พวกเขายังคงระลึกถึงช้างผีตัวนั้นเสมอ วันหนึ่ง ตอดชวนเพื่อนๆขึ้นภูเขาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้พวกเขาขึ้นไปด้วยความเคารพและระมัดระวังเต็มที่ พวกเขานำดอกไม้และผลไม้ไปวางบนจุดที่ช้างเสียชีวิต ทันใดนั้น หมอกบางๆเคลื่อนเข้ามา และเงาของช้างปรากฏตัวอีกครั้ง ช้างผียืนสงบ เงยหน้ามองพวกเขาอย่างใจดี ราวกับส่งสัญญาณว่า ทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว น้ำพูดเบาๆ ฉันคิดว่ามันกำลังบอกเราว่า เราผ่านบทเรียนนี้แล้ว เข็มพยักหน้า ใช่ และเราจะไม่ลืมบทเรียนเรื่องความเคารพต่อชีวิตและธรรมชาติ ตอดสรุป บางครั้ง สิ่งที่เรากลัวอาจไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่กลับสอนให้เราเรียนรู้และเติบโต นาเสริม ช้างผีตัวนี้เป็นผู้พิทักษ์ ไม่ใช่ศัตรู หลังจากคืนนั้น พวกเขาไม่เคยเห็นเงาช้างอีก แต่ทุกครั้งที่ขึ้นภูเขาหรือขับรถผ่านป่า พวกเขาจะขับด้วยความระมัดระวัง เคารพธรรมชาติ และไม่ล่วงละเมิดสิ่งมีชีวิตรอบตัว เรื่องราวของช้างซ่อมรถยนต์ จบลงด้วยความเฮี้ยนที่เปลี่ยนเป็นความอบอุ่น เป็นบทเรียนสอนใจว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวอาจกลายเป็นผู้ช่วยชีวิต และผู้สอนบทเรียนชีวิตที่สำคัญที่สุด คืนหนึ่ง หลังจากเหตุการณ์บนภูเขาผ่านไปหลายสัปดาห์ พวกตอด น้ำ เข็ม และนา อยู่บ้านพร้อมกัน พวกเขากำลังนั่งเล่าประสบการณ์กันอย่างสงบ แต่ทันใดนั้น เสียง ตุบ ตุบ ดังขึ้นจากสวนหลังบ้าน น้ำสะดุ้ง อีกแล้ว เสียงนั้น เข็มมองไปที่หน้าต่าง เห็นเงาใหญ่สะท้อนในหมอก แต่ไม่มีช้างตัวจริงอยู่ นารีบปิดไฟและพูดเสียงสั่น มันอยากบอกเราอะไรบางอย่าง ตอดพยายามตั้งสติ อย่าตกใจ มันอาจต้องการให้เราระวังอะไรบางอย่าง ทันใดนั้น มีเสียงฝีเท้าหนักๆเคลื่อนเข้ามาใกล้บ้าน พร้อมกับรอยเท้าช้างปรากฏบนพื้นหน้าบ้าน ทั้งสี่คนเห็นชัดเจน รอยเท้าใหญ่และลึกจนสัมผัสได้ถึงน้ำหนัก น้ำพึมพำ ฉันคิดว่ามันอยากบอกเรา อย่าเพิกเฉยต่อสัญญาณ เข็มพยักหน้า ใช่ มันไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่มาเตือนเราให้ระวังสิ่งที่อาจเกิดขึ้น ตอดเปิดประตูออกไปข้างนอก หมอกหนาปกคลุมสวน เขามองไปรอบๆ และเห็นเงาช้างสงบ ยืนเฝ้าบ้านอยู่ห่างๆ ช้างผีไม่ทำอันตราย พวกเขาเริ่มเข้าใจว่ามันคอยปกป้องพวกเขาแม้ในบ้าน นาเบาๆ เราโชคดีมาก ที่มันคอยเตือนและปกป้องเรา น้ำเสริม แต่เราต้องเคารพมันจริงๆ ไม่ใช่แค่กลัวหรือคิดว่ามันเป็นผีร้าย ทั้งสี่คนยืนเงียบ มองเงาช้างผีที่ค่อยๆเลือนหายไปในหมอก พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกๆ ผสมกับความหลอนที่ยังคงอยู่ในใจ
หลังจากหลายเดือนที่พวกตอด น้ำ เข็ม และนา ได้เรียนรู้บทเรียนจากช้างผี ทุกครั้งที่พวกเขาขับรถผ่านภูเขา หรือเข้าไปในป่า หมอกและเงาช้างยังคงปรากฏเป็นครั้งคราว แต่ครั้งนี้มันไม่ได้น่ากลัวอีกต่อไป คืนหนึ่ง พวกเขานั่งรอบกองไฟเล็กๆ ที่หน้าบ้าน ตอดพูดเบาๆ เราผ่านบทเรียนมากมายจากช้างตัวนั้น มันสอนเราว่า บางครั้งสิ่งที่น่ากลัวไม่ได้มาทำร้ายเรา แต่คอยเตือนและปกป้องเรา น้ำยิ้ม ใช่ ฉันรู้สึกขอบคุณมัน ทุกครั้งที่เห็นเงาช้าง ฉันไม่กลัวแล้ว กลับรู้สึกสงบและปลอดภัย เข็มเสริม เราต้องระลึกไว้เสมอว่า ทุกชีวิตมีคุณค่า และต้องเคารพธรรมชาติรอบตัว นาเอ่ย ช้างผีตัวนี้ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือผู้พิทักษ์ของภูเขาและของเรา ทันใดนั้น หมอกบางๆเคลื่อนเข้ามา เงาช้างปรากฏอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันยืนสงบ เงยหน้ามองพวกเขา เหมือนขอบคุณและอำลา ค่อยๆเลือนหายไปในความมืด พวกเขารู้สึกถึงความอบอุ่นแปลกๆในใจ แม้ความหลอนยังคงหลงเหลือ แต่ทุกครั้งที่ขับรถขึ้นภูเขาหรือเดินทางในป่า พวกเขาจะขับด้วยความระมัดระวัง เคารพชีวิต และจดจำ ช้างซ่อมรถยนต์ ช้างผู้พิทักษ์ตลอดไป และนับจากนั้นไม่มีใครบนภูเขานั้นประสบอุบัติเหตุอีกครั้ง เรื่องราวจบลงด้วยความเฮี้ยนที่กลายเป็นบทเรียนสอนใจ ความกลัวถูกเปลี่ยนเป็นความเคารพ วิญญาณที่เคยตายกลายเป็นผู้พิทักษ์ ทุกชีวิตมีคุณค่า และธรรมชาติต้องได้รับการปกป้อง
เรื่องเล่านี้ อาจเป็นเพียงตำนาน หรืออาจเป็นความจริงที่ซ่อนอยู่ในความมืด แล้วคุณล่ะ เคยเจออะไรมากับตัวหรือเปล่า พบกันใหม่ตอนหน้ากับ BL เล่าขานตำนานผี ราตรีสวัสดิ์และขอให้คืนนี้ ไม่มีใคร มายืนอยู่ปลายเตียง